คุณป้าชื่ออะไรนะครับ
น้อมค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรครับ
น้อมไกรหาร อยู่บางกรวยนนทบุรี
บางกรวยนนทบุรีเนาะมหาสวัสดิ์นี่เองเนาะใกล้ๆกับที่เราอยู่นะครับ
มหาสวัสดิ์ จ้ะ
แล้วก็ เคยทำการ ยืดตัวมาแล้ว3ครั้งในระยะเวลา2เดือนถูกต้องไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ได้ดีขึ้นใช่ไหมครับแล้วตอนนี้อาการที่มามีตรงไหนบ้างนะครับช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
มันปวดตรงข้อเท้าขึ้นมา เดินเดินนานไม่ได้
เดินนานไม่ได้เดินได้ระยะไม่ไกลใช่ไหมครับ
จ้าจ้า
แล้วตรงบริเวณ แถวบริเวณแกนสะโพกมีไหมครับ
ไม่มันจะมาปวดใต้คน
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่เคสนี้ก็คือเคยไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลอยู่แล้วไม่มีโรคกระดูกผุพรุนนะครับ
อืม
ท่านเพิ่งมาครั้งแรกนะในวันนี้โอเคครับพร้อมนะครับขออนุญาตนะครับสอบถามหน่อยสวัสดีครับ ครับจะขออนุญาตสอบถามหลังจากลงการแก้อาการไปแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เบาเยอะเลยค่ะ
เบาเยอะเนาะครับ
เหลือนิดหน่อย
เหลือนิดหน่อยนะ
ตรงนี้นิดหน่อย
ในครั้งแรกอาจจะยังไม่แน่ชัดนะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูการอีกครั้งหนึ่งนะว่าจะเป็น
ครั้งแรกใช่
ผลบวกหรือผลลบเนาะ
ค่ะ
โอเคครับถ้าเป็นยังไงต้องขอขอบพระคุณนะครับในครั้งนี้ครับ
ขอบคุณ
ครับ